คุณเคยอยู่กับคุณโรมในฐานะอะไรครับ
คุณโรมเป็นผู้ดูแลหนูในฐานะผู้ปกครองค่ะ คุณโรมให้ที่พัก แล้วก็ให้อาหารรวมไปถึงการศึกษาที่ดีค่ะ
แล้วต่อมาคุณมาอยู่กับคุณกมลทัศน์ในฐานะอะไรแล้วมีความสัมพันธ์กันยังไงครับ
เทียนเป็นลูกสาวผมเองครับ เรากำลังจะมีการแถลงการเร็วๆนี้ครับ
คุณเทียนครับ คุณมาอยู่กับคุณกมลทัศน์เนี่ย ด้วยความยินยอมพร้อมใจหรือเปล่าครับ
ค่ะเทียนเต็มใจมาเองค่ะ
แล้วที่คุณกมลทัศน์ไปแจ้งความว่าคุณเนี่ย ถูกคุณโรมลักพาตัว โดยการใช้กำลังบังคับขู่เข็นแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวล่ะครับ
เทียนกับในหัว เอ่อคือเทียนเต็มใจไปกับคุณโรมเองค่ะ เราแค่ไปเที่ยวกันเฉย
อ้าว
ยังไงเนี่ย งั้นคุณกมลทัศน์ก็แจ้งความฉันได้สิครับ
เอ่อผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณตำรวจพอดีผมอาจจะ ตกใจที่ลูกสาวผมหายตัวไปก็เลย พูดอะไรไปแบบนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งเทียนก็คงจะ เบอร์เบอร์อยู่ผมว่ายังให้การไม่ได้หรอกครับ เอาไว้เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เราจะติดต่อกลับไปนะครับ แล้วนี่ นี่เป็นเบอร์ฝ่ายกฎหมายของผมครับ มีอะไรติดต่อได้ตลอดเลยนะครับ
ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นพวกผมขอตัวก่อนนะครับ
เทียน ทำไมลูกไม่บอกตำรวจไปว่าไอ้โรมันฉุดลูกไป ถ้าดูมันทำเลย นี่ลูกเกือบตายเพราะพิษแมงกะพรุนเลยนะ นี่ ไอ้ปัญญาอ่อนนั่นมัน
ในหัวไม่มีวันทำร้ายเทียนค่ะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะเลิกตามล่าตามล้างในหัวสักที
เทียนฟังพ่อนะ ที่พ่อส่งคนตามไปเนี่ย เพราะว่าเป็นห่วงไม่ได้คิดทำร้ายใคร ไอ้โรมต่างหาก ที่ใช้ลูกเป็นเครื่องมือแก้แค้นพ่อ พอไม่สำเร็จเนี่ย มันก็ผ่านไม่ยอมเลิกลา มันไม่ได้รักลูกนะ มันหลอกลูกมันแค่หลอกใช้ลูกใช่ไหมคุณพิษ
คุณคะ อย่าเพิ่งพูดเรื่องเครียดๆตอนนี้ดีกว่านะคะ
แต่ถึงยังไงในหัวก็เป็นผู้มีพระคุณกับหนูค่ะ ถ้าคุณไม่รับปากว่าคุณจะเลิกยุ่งกับในหัว หนูจะเป็นคนหนีคุณไปเอง คุณ คุณเป็นอะไรคะ
เออ ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก หน้ามืดแล้วก็ปวดหัวนิดหน่อย หมอบอกกับผมว่า ระยะสุดท้ายของผมมันจะเป็นแบบเนี้ย เวลาของผมมันเหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็ ไอ้เจ้ากุลชาติก็หายไปไหนไม่รู้ ถ้าเทียนหนีไปอีกคนเนี่ย ผมคง นอนตายตามไม่หลับแน่
แม่คะ กุลชาติหายไปไหนคะ?